รีวิวครับการติดตั้งชุดเทอร์โบนะครับ เจ้าช้างน้อยนะครับผมเครื่อง 6M61 นะครับหรือรุ่นอื่นๆที่เป็นเครื่อง 6M61 นะครับสิ่งที่เราจะทำหรือสิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้ ไม่มีเทอร์โบมานะครับก็จะหมดเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าสิ่งใหญ่ๆที่เราต้องเปลี่ยนก็คือเขาไอเสียนี่นะครับเราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับขอร่วม ID นี้จะเปลี่ยนใหม่นะครับผม แล้วก็ระบบน้ำมันกับระบบน้ำมันเข้านี้จะทำใหม่หมดเลยนะครับดังนั้นการใช้งบประมาณในการเริ่มต้นใหม่นี้ก็จะหมดเยอะหน่อยนะครับก็เหมือนรถบรรทุกนะครับผมถ้าเป็นเครื่องพวกนี้ก็หมดเยอะเหมือนกันนะครับ รถเกี่ยวคันไหนที่ไม่มีโบมาที่ไม่มีเขาโบมานะครับสำหรับของผมผมจะไม่แปลงให้ลูกค้านะครับผมจะไม่แปลงให้ลูกค้าผมจะเปลี่ยนเป็นเขาเทอร์โบเลยนะครับมันง่ายแล้วสะดวกแล้วมันดูแล้วเรียบร้อยดีนะครับยกเว้นแต่รุ่นไหนที่มันไม่มีเขาจริงๆนะครับ ก็จะทำการแปลงนะครับแต่เราต้องคุยกับลูกค้าก่อนแต่ถ้ารุ่นไหนมีเขาไอเสียมีเขาโบขายแล้วผมจะไม่แปลงนะครับจะให้ลูกค้าเพิ่มเงินแล้วก็ใส่เป็นเขาเทอร์โบไปเลยนะครับมันจะดูสวยงามกว่านะครับผมคอยดีนี้ก็เป็นคอยดีหล่อมาใหม่นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีละขั้นตอนนะครับผม วันนี้ติดตั้งอยู่ที่โคราชนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมสิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับนี่ครับใส่ให้เรียบดูเรียบร้อยแล้วครับมีเขาเทอร์โบ แล้วก็มีท่อร่วมไอดีนะครับ เพราะว่าเครื่องพวกนี้นะครับมันจำเป็นต้องซื้อต้องเปลี่ยนนะครับผมครับสำหรับรถใครที่มีเขาเทอร์โบอยู่แล้วก็จะประหยัดงบ แต่สำหรับใครที่ไม่มีอะไรมาเลยนะครับ ก็จะใช้งบเยอะนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเหมือนการเริ่มต้นใหม่นะครับผมเป็น TF 08-2 นะครับผมตัวพิมพ์นิยมนะครับในสายรถเกี่ยวนะครับผมตัวนี้นะครับเด็ดสุดแล้วนะครับในตระกูลรถเกี่ยวรองลงมาก็จะเป็น TF 08L นะครับ L ก็จะลักษณะเหมือนกันนะครับ L มันจะมีหน้าเหลี่ยมหน้ากลมนะครับผมอยู่ที่เราเลือกใช้ครับ ลักษณะแตกต่าง ไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากนะครับ ยกเว้นแค่ฝาหน้า ส่วนเสียงก็จะต่างกันนะครับ 08-2 เสียงก็จะดีกว่า L ก็จะเบาลงกว่านิดหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ L นี่ราคาจะถูกกว่านะครับ 08-2 จะแพงนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ มีรถเกี่ยวอยู่นะครับ อยากอัพเทอร์โบนะครับ อยากแปลงเทอร์โบนะครับ ต้องการให้มันไปที่สุดนะครับ ผมก็แนะนำตัวนี้เลยครับ 08-2 นะครับผม แล้วก็วิธีการดูโบแท้นะครับ ถ้าเป็นขีด2นะครับดับแรกก็ดูป้ายก่อนนะครับ ป้ายครับ ป้ายก่อนนะครับ มีคำว่ามิตซูนะครับ แล้วก็ต้องมีสัญลักษณ์นะครับ มีสัญลักษณ์ตามิตซูนะครับ ตัวนี้คือแท้แน่นอน เพราะว่าโบเลียนแบบจะไม่มีตาสัญลักษณ์ตัวนี้เลยนะครับถ้าเป็นฝากลม หรือว่าฝาเหลี่ยมบางตัวสัญลักษณ์ตัวนี้ไม่มีเราก็ต้องมาดูที่ป้ายนะครับ ต้องมีตาสัญลักษณ์นะครับ นี่ก็คือวิธีการดูว่าแท้นะครับ ผม เราจะได้เสียเงินแล้วก็จะได้แบบ ใช้ของแท้มันจะได้อุ่นใจนะครับผม พวกโบแท้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเก่าญี่ปุ่นมาหมดนะครับผม โบใหม่นี่หายากมากนะครับผมนานๆนะครับ ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้นะครับ นานๆมีนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตระกูล 6M6061 นะครับผมมิตซูนะครับผมต้องการโบซิ่งหรือใครที่แบบงบไม่ถึง TF08 ก็แนะนำ HX40 นะครับที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับผมใช้กันแบบเยอะนะครับผมเวลาเสียเวลาพังพวกนี้มีอะไหล่นะครับ ลูกค้าจะไปเกี่ยวที่ไหนก็แล้วแต่โบพวกนี้มีอะไหล่รับรอง ผมคิดว่ามีรับรองแล้วครับ เพราะว่าคนใช้เยอะมากรถบรรทุกก็ใช้นะครับผมรถเกี่ยวก็ใช้โอ้โหทั้งโบคู่โบเดี่ยวนะครับ ใช้กันเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ช่างบิ๊กติดตั้งอยู่ที่โคราชนะครับอำเภอชุมพวงนะครับผมหากสนใจใน บริการเรื่องเทอร์โบรถเกี่ยวนี้ก็สั่งได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับผมขอบคุณครับ